สวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ชาแนลทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ช่างศักดิ์จะพาทุกท่านมาดูวิธีการ ถอดหัวคันเกียร์ออโต้นะครับ หัวคันเกียร์ออโต้ HONDA CIVIC ปี 2018 นะครับ ซึ่งหัวตัวนี้นะครับ เวลาช่างหรือ ทำการซ่อม บำรุง นะครับ ก็จะ หา วิธีถอดลำบากนะครับคันนี้ช่างศักดิ์ได้ทำการรื้อหน้าปงหน้าปัด เรียบร้อยนะครับหรือแอร์แบ็ก นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแอร์แบ็กใหม่ นะครับช่างศักดิ์ก็เลยจะถ่ายคลิปให้ดูเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า วิธีการถอดหัวคันเกียร์ตัวนี้นะครับ จะมี วิธีการถอดยังไงนะครับ เครื่องมือก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือไขควงแฉกแล้วก็เหล็กงัดกิ๊บ ถ้า เพื่อนๆไม่มีเหล็กงัดกิ๊บก็ใช้ไขควงแบนก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วิธีการถอดจะเป็นอย่างไร นะครับ ก็คือปกติ อันนี้ผมรื้อแล้วนะครับ ถ้าปกติก็ เพื่อนๆก็ถอดได้เลย อันนี้จะเป็นรถที่ผมรื้อแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอามือจับตรงโครเมียมตรงนี้นะครับ โครเมียมครอบคันเกียร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดันลงด้านล่างนะครับ ดันลงอย่างนี้เลยครับ ดันแรงๆเลยนะครับ ดันลงนะครับ เสร็จแล้วก็ ฝาด้านหน้านะครับ ฝาด้านหน้าสีดำๆตรงนี้นะครับ ก็เอามือคีบอย่างนี้นะครับ เอามือคีบไว้นะครับ แล้วก็ดันไปทางหน้านะครับ ออกไหม ไม่ออกเดี๋ยวนะ ก็งัดก็ได้นะครับ งัดด้านล่างนะครับ นี่ ใช้ไขควงแบนงัดด้านล่างก็ได้นะครับนี่ ใช้ไขควงแบนงัดด้านล่างแล้วก็ดัน งัดออกได้เลยนะครับ นี่งัดออกมาตรงๆนะครับ นี่อันนี้ ผมก็งัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีน็อตอยู่นะครับ มีน็อตอยู่ด้านหน้า2ตัวนะครับ ทุกคนนี่ น็อตยึดหัวคันเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไขควงขันได้เลยนะครับ ไขควงแฉกนะครับ ทุกคน นี่ไขควงแฉกขันได้เลยนะครับ เก็บน็อตไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวหายนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไขควงแฉกขันได้เลยนะครับ2ตัว ตัวนี้จะเป็น HONDA CIVIC สี <laughs> HONDA CIVIC นะครับนี่ อันนี้ก็ หลุดแล้วนะครับนี่ก็ดึงออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ก็ดึงออกได้เลย เสร็จแล้วเพื่อนๆจะทำการรื้อ ฝาครอบตัวนี้นะครับนี่ฝาครอบตัวนี้นะครับ ก็เอาออกได้เลย นะครับ เวลาเพื่อนๆจะ ซ่อมรถนะครับ จะซ่อมรถจะเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในคันเกียร์นะครับ ก็ ถอด ทำตามช่างศักดิ์ได้เลยนะครับ ถือว่า มาแชร์กันนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับงาน ซ่อมรถนะครับ คลิปนี้ถ้าทุกคนถูกใจนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง ช่างศักดิ์ชาแนล เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาดูวิธีการถอดหัวคันเกียร์ HONDA CIVIC นะครับ ก็ถอดเรียบร้อยแล้ว นะครับ สุดท้ายนี้ช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ